คันนาโนจิก รอกได้ว่า สาย 0.4 รอบมันเป็นรอบสูงนะ มันก็เลยขึ้นน้ำไว คนเพียบ ได้รอบอะเดินโยนนะ ก็ตื่นเหมือนกันนี่หว่า โอ้โหนี่ลูกปลาอยู่นี่บาเลยก่อน โยนออกไปนอกอะ นี่ ไว้ถึงพื้นเลย ก่อนรอยต่อ เหมือนมีปลาอยู่เมื่อกี้ไล่ลูกปลาอยู่ เปลี่ยนไมโครกัน โดนแล้ว กินข้าว อิ่มแล้ว ลุยกันต่อ จะได้ปลาไหมเนี่ยชุดใหม่ รอกกันใหม่คันก็ใหม่ โถม โดนแล้วครับ
เฮ้ยไม้แรกเลยเหรอ
เออโถมแน่เลย
ไอ้โปตู้
ก่อนไปเปิดเบาะ
อ้าว
ไปเร็ว
เอาอะไร
ใช่เปล่าเดี๋ยวดูก่อน อ๋อน่าจะยกไหวอยู่มั้ง มันมีที่เกี่ยวไงโฉมน้อย
เฮ้ยรอดโฉมเลย
เนี่ยยกขึ้นเปล่าวะ
ขึ้นอยู่แล้ว
เฮ้ยเปีย
ไอ้เกียร์
ใหญ่
ขึ้นอยู่ โอ้ไปเกี่ยวมัน โอ้
เฮ้ย
โห
โอ้โห รอดแล้ว อุ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โหเป็นฝูงเลยก่อนลูกย้อนตรงนี้ นี่ย้อนตรงนี้นี่ย้อนลงไปเลย5-6 ตัวเมื่อกี้
เห็นอยู่ เต็มเลย
5-6 ตัวยังไงก็กินดอกดู เออเฮล เออโดนเฮ้ยเอาไหมย้อนลงไปย้อนลงไป
โอ้ย
หมุนให้ไวกว่านี้ ตามขึ้นมาเมื่อกี้กัดดอกหมุนเร็วๆเออโยนลงไปไหม โห5-6 ตัวตามเมื่อกี้ เฮ้ยเดือดเดือด กัดไม่โดนเออโดนแล้วหมุนหมุนหมุน
ไม่โดนอะไรวะ
หมุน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 อย่างเดียวเออโอ้โหหลุดเอาไหมลูก ปิดเบรกอีกนิดนึง
โอเค
ไอ้ <laughs> ป่าฝูงลูก ไอ้เหี้ยมันกัดดอบซัก โยนออกไปข้างนอกอีก
เปลี่ยนดิ
ไม่เอาไม่เอา จะลองคันนี้เลยวันนี้ เฮ้ย โยนออกไปโยนออกไป นี่ไงโดน
ร้อยเฮ้ย ไอตัวเดียวกันเลย
เนี่ยมันตามมันเนี่ยก่อนลูกเคาะดิเคาะไม่ต้องโยนเคาะเลยเดี๋ยว เคาะมันโดนไว้ลูก
รอมันไว้
ไม่หรอกมันเคาะเร็วๆเถอะเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ได้ มันกัดอยู่ น้ำเดือดน้ำเดือด ได้อีดอกประกัดดี หยอกให้โยนออกไปข้างนอกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุน โยนออกไป ไล่อยู่
ปลาอะไรตายวะน่ะ
ปลากินน่ะเคาะเลย <laughs> เอ้า
ว่าอยู่ใครงัดเอางัดเอาเนี่ย
ผมมาลองคันนะ สั่งคันมาลองเนี่ย โยนไปโยนไป
งัดไม่เกรงใจฟ้าเกรงใจฝนเลยเนี่ย
โอ้กินข้าวอิ่มแล้วมันมีแรงอะพี่ โอ้ยแม่งตาม5-6 ตัว
อะไรเปียเหรอ
ไอเปียอะไรเนี่ย ดู
เอาเห็นถ่ายรูปลงอยู่ไหนอะ
อยู่บางพระอยู่หาดวอนแล้วก็มานี่
ได้ไหมทางนู้นอะ
ไม่มีตัวพี่ไม่มีอะไรไล่เลยอุ้ยอุ้ยไล่ไล่
ไปทำมันยังเด็กอยู่
อย่าเห็นโดนปลานะพี่นะ
เดี๋ยวตีหัวจิกไม่กินเดี๋ยวเจอซาบิกิลงอาคมเดี๋ยวก่อน
โอ้สหาดวอนมีแต่ซาบิกิ ตกได้แป๊บเดียวกลับเลย ไม่ไหว
น้ำขึ้นเต็มแล้วเนี่ย
เต็มแล้วกำลังลงพี่ เขย่าให้มันรัวๆกว่านี้แล้วก็หมุนเรื่อยๆ ได้เจิมลอกเจิมคันใหม่เลยนี่ นี่เหรอคันเนี่ยที่ได้มา หรือคนละคัน
ไม่ คันนั้นยังมาไม่ถึงเลย
โอ้ไปกดทันได้ไงวะ
เอ้ยมันตั้งนานแล้วนะ แต่มันเขาไม่บอกยี่ห้อไม่บอกเวทไม่บอกอะไรไงไอ้คันนั้นน่ะ มันต้องตาดีได้ตาร้ายเสีย
เอาหายไปไหนแล้ววะ
โยนออกไปข้างนอกอีกบางทีมันอยู่
นี่ลูกปลาเนี่ยดำปื้ดเลยเนี่ย
ใช่ลูกป่า โหดดรอปโยนออกไปข้างนอกเลยจัดหนอนดีๆดิหนอนมันเวี่ยวไม่กิน
ผมมาเลยลูกปลา
เพิ่งจะมีตัวเนี่ย พาน้องมันมาเล่นหัดเล่นแวะซื้อสายมันนะ
อุ้ยไปไหนวะน่ะ
โยนเพื่อปล่อยถึงพื้น มันกินดึงเลยแหละ
อยู่ใต้ฝูงปลา
อยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก เราเล่นนึกว่าไอ้โฉมไปแล้ว ดูมั่งดูมั่งอย่าเคาะอย่างเดียว2 ตัวแล้ววันนี้ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว
นี่นั่งมองอยู่ในรถนะตีไม้แรกงัดเอาเลยไม่เอา
เดี๋ยวรีบเลยดิ กินข้าวเสร็จนะเพิ่งมาตกเลย ก่อนหน้านี้ยืนอยู่แล้วมันมีตัวไล่อยู่ ไงผมสั่งคัน4 ท่อน
เป็นไงใช้ดีไหม
6 ฟุต เฮ้ยแจ่มอยู่นะพี่แต่ด้ามมันไม่ถูกใจเฉย
มันไม่ใช่คันทำมางานอาจิตไงมันงาน UL ทั่วไป
เฮ้ยแต่คันมันตึงดีนะ
คันทีแรกว่าจะลอยคันนั้นแหละว่าจะมาส่งคัน
หุ่นหัวขึ้นเมื่อกี้ไล่ลูกปลาขึ้นมา
นี้บอกว่าไม่มีปลาสักที ก็จะเอามาลอง
เออโดนแล้วนี่พี่ออฟโดนแล้วครับบอกแล้วไล่ลูกปลาอยู่เมื่อกี้เห็น
รุด
เอ้า โธ่ปล่อยปลา
ใช้สวยด้วย
กัดหนอนมาเฮ้ยดอบมาเร็วๆได้ทำงานนี่ โหของเองของดีเลยนะน่ะ
หลุดได้ไงวะ
ไม่ต้องไปรีบหมุนเขย่าอย่างเดียวให้มันอยู่ดิ้นๆน่ะ น้ำเพิ่งจะขุ่นเนี่ยตอนผมกินข้าวมันยังไม่ขุ่นเลยเมื่อกี้ กินมันดึงไปเลยแหละ ตอนแรกนึกว่าโฉมแล้วตัวแรก
ที่เห็นงัดโอ้โหคันโก่งเลยวะโฉมมาวะเนี่ย
หย่อนพื้นน่ะ เออเขย่าไป
หลุดได้ไงวะ
กินดึงเองเนี่ย โดนแล้ววัดเบาๆสักทีก็ได้
ก็ไม่ง้างเนี่ย
ติดหมิ่นพี่มันโฉบ แม่งตามไมโครขึ้นมา 4-5 ตัวมันเหลืออยู่2 ตัวป่ะ6 นาทีแล้ว
อาทิตย์หน้าไปกับเขาวะเนี่ยงานเนี่ย
ก็วันนี้ไปสำรวจหมายอยู่ตื้นอยู่น้ำตื้นกว่าก่อนลอยอีก
ร่วมสนุก
ก็ไปนี่ไงเดี๋ยวพาน้องไปเล่น
ถ้ามีดอกมันไม่น่าจะพลาดนะ
มันโดนอยู่แล้วมันหลุด ผมเห็นไซส์เนี่ยมันขึ้นไล่ลูกปลาอยู่ตอนมาแรกๆแล้วนะ ดูปลาอะไร
เกียร์ใหญ่
เล่นเล่นเปียเปีย
เกียร์
วิ่งนี้เปีย โดนแล้วเว้ยมือใหม่อุ้ยใสสวยด้วย ตอนยกก่อนนะลอกขึ้นยกเร็วยกเร็วยกลุดเร็ว
โอ้
ไหนโชว์ดิ อุ้ยปลาใหญ่ตัวแรก
ที่ขีบตกปลามันไซส์ใหญ่ ใจนะ เดียวลงทีเดียวแตกเลย
ดับช็อตครับดับช็อต โอ้โห action ใช้ได้เว้ยนี่ครับ nano jig 4 ท่อน 6 ฟุต สวยสวยสวย เฮ้ยมันกัดตะกัว เห็นไหม โอ้ย โอ้ยกัดตะกัว ปลาแปลกเลยเดี๋ยวนี้กินตะกัว
ตะกัวมีเบ็ดไง
<laughs> โอ้สวยสวย
เอ้ยก็ได้เหมือนกันนะโถ
เฮ้ยนั่นไม่นับเว้ยลูกปลา โอ้โหดูไซส์แต่ละตัวดิ มันน่ากินยิ่งหายเลย
ปล่อยอะ
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว